สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนะครับ ผมจะมานำเสนอหลักหน่วยบน 3 ตัวนะครับ หลักหน่วยบน 3 ตัว ขอเรียนให้ทราบว่า เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ค้นพบโดยบังเอิญ คือผมได้เอาสูตรต่างๆมาตรวจสอบดูหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ลองเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยเอามารวมกัน ทั้ง3ชุดมารวมกัน เป็นตรวจ3ตัวเพื่อจะหาตัววิ่งตัวเคลียร์นะครับ3ตัวมันก็จะมาเกือบทุกครั้งนะครับ ก็บังเอิญตอนนี้เราลองไปดูผมก็ลองเอาไปตรวจสอบ110หน่วยแล้วลองไปตรวจสอบเฉพาะ10หน่วยดูซิ ก็ปรากฏว่ามันมาเดินตรวจสอบดูแล้วมันเดินดีที่หลักหน่วยนะครับ3ตัวเนี่ยมันเดินดีที่หลักหน่วยให้สังเกตตัวอะไรสีแดงนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ อย่างเช่นงวดนี้นะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ปี 2558 งวดที่1นะครับ จนถึงปัจจุบันก็196 งวดนะครับ ออก351นะครับ ดูเลข1นะครับ สีแดงเนี่ยสีชมพูนะครับ สีชมพูจะเป็นหลักหน่วยนะครับ ผมตรวจทดสอบหลักหน่วยหลักเดียวนะครับ ค้นพบโดยบังเอิญขอเรียกทราบอีกครั้งเหมือนกันพบโดยบังเอิญ ก็เลยนำมาใช้หลักหน่วย ถามว่านำไปใช้อย่างไงนะครับ ถ้าท่านคิดว่ามันมาหลักหน่วยนะท่านก็จับ เอาไปจับทำ2ตัวเนี่ย เอาสมมุติว่าชุดแรกเนี่ย ชุดแรกเป็น135นะครับก็เอา135ไปวางที่หลักหน่วย แล้วก็เอาทำทีละตัวจับคู่ทีละตัวก็คือเลข0 0หลัก10 0 1 0 3 0 5นะครับ ต่อไปก็1 1 1 3 1 5 2 1 2 3 2 5ไปจนถึง9 1 9 3 9 5เนี่ยมันจะได้รวมเบิ้ลแล้วได้30ชุดนะครับ30ชุดมันก็ถูกตรง51ใช่ไหม ประเด็นที่1นะเอาทำ2ตัวได้30ชุดรวมเบิ้ลนะครับ ประการที่2เว็บบางเว็บมีวิ่งปักหลักนะวิ่งปักหลักบนนะครับ จ่าย7บาทหรือ8บาทประมาณนั้นนะร้อย วิ่งปักหลักนะ สมมติว่าเราไปปักหลักหน่วยเนี่ยตัวละพันสมมตินะสมมติ1 1,000 3 1,000 5 1,000มันถูกมาตัวหนึ่งนะครับ หลักหน่วยมันต้องถูกตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่เราวิ่งปักหลักหน่วยเนี่ย3ตัวตัวละพันลงทุน 3,000 ได้ 7,000 แล้วก็จะได้กำไร 4,000 ประมาณนี้นะ ทางที่ดีก็ไปจับคู่นะครับด้วย30ตัวนะครับ เรียนอีกครั้งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ในปี58 3ตัวนี้ไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดเลย ต่อไปนี่หลักหน่วยบนนะฮะให้ดูสีออกชมพูชมพูหรือสีแดงนะครับ ต่อไปจะให้ดูในปี59นะครับปี59โอเคนะครับอันนี้เป็นแผ่นที่2นะครับแผ่นที่2ปี59งวด25ถึงงวด48นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ3ตัว เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับก็จะอยู่ภายใน2ตัวหน้าแต่ผมใช้3ตัวเพื่อความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย ตรวจสอบใช้3ตัวไปจับคู่2ตัวบนได้30ชุดนะครับ อันนี้ก็คือปี59นะฮะ ต่อไปให้ดูปี60นะครับตั้งแต่งวด49แผ่นที่3นะครับปี60ตั้งแต่งวด49ถึง72นะครับ หลักหน่วยบน ให้ดูสีชมพูนะครับ เอาไปจับคู่ทำ2ตัวบนได้30ชุดนะครับ ครับ ต่อไปจะให้ดู ปี61นะฮะ58 59 60ไปที่4ปี61นะครับงวด73นะครับ ครับอันนี้ก็ปี2561นะครับ ก็ตั้งแต่งวด73ถึง96นะครับ หลักหน่วยบนให้ดูที่มันออกสีแดงหรือสีชมพูนะครับ มันจะอยู่ภายใน3ตัวนะครับ3ตัว ก็เอาไปทำจัดชุด2ตัวบนได้30ชุดนะฮะโดยวางหลัก10ทุกตัวเลยนะฮะ วางหลัก10ทุกตัวเอาไปยิงกับหลักหน่วยนะครับ ต่อไปให้ดูในปี62นะครับ62ปี62ตั้งแต่งวด97ถึง120 97ถึง120นะครับ ปีละ24งวดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดเลยนะฮะปี62ไม่ผิดเลย ต่อไปจะให้ดูในปี63หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน ปี63นี่ตั้งแต่งวด121ถึง141นะฮะ ปีนี้มี21งวดนะครับปีนี้โควิดเริ่มระบาดนะครับ มันจะหยุดไป3งวดนะฮะหยุดไป3งวด ก็จะมี21งวดนะฮะหลักหน่วยบนให้ดูหลักหน่วยบน ที่ออกสีแดงหรือชมพูนี่นะครับ ก็ยังไม่ผิดเลยฮะตั้งแต่งวด1มานะครับ อันนี้ในปี63นะงวดที่120ถึง141 ต่อไปให้ดูปี 2564 นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ3ตัว หลักหน่วยบน3ตัวนะครับ เรียนให้ทราบอีกครั้งเป็นการพบโดยบังเอิญนะครับ เป็นการค้นพบโดยบังเอิญ ก็โดยการนำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเนี่ยเอามารวมกันแล้วตรวจสอบที่110หน่วย ตอนนี้เราอยากจะทำ2ตัวเรามาดูตรวจสอบ10หน่วยที่ก็มันปรากฏว่ามันมาดีที่หลักหน่วยฮะมันจะเอาอยู่ภายใน3ตัวก็ถือว่า พอจับคู่3ตัวเล่นได้จับคู่2ตัวเล่นได้30ชุดนะครับ โดยวางหลัก10เข้าไปทุกตัวเลยนะครับ ก็ในปี 2564 นะครับถึงงวด165ต่อไปจะให้ดูปีถัดไปนะครับ ครับหลักหน่วยบนปี 2565 ครับ ตั้งแต่งวด 166 ถึง 189 ผิดงวดเดียวนะครับผิดงวดเดียวในงวด 189 นะครับ หลักหน่วยมันออก 196 หลักหน่วยคือ 6 อันนี้มี 193 มันไปอยู่หลัก 10 นะครับกับหลักร้อย อันนี้เราพูดถึงหลักหน่วยนะครับ เพื่อจะทำ2ตัวบนนะครับ สังเกตสีชมพูนะครับต่อไปให้ดูในปีนี้นะครับปีนี้เริ่มตั้งแต่งวด 190 นะครับ ปี 66 นะครับ เริ่มตั้งแต่งวด 190 มากี่งวดแล้ว ก็มาประมาณ 7 งวดแล้วนะฮะ หลักหน่วยบนยังอยู่ใน 3 แถวนะครับ ก็จะหลุดไปแถวที่ 3 บางงวดนะครับ ส่วนมากจะมาแถว 1 แถว 2 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะหลักหน่วยบน 3 ตัวเนี่ยถ้าไปทำ2ตัวบนจะได้ 30 ชุดนะครับ เต็มๆเบิ้ลรวมเบิ้ล ก็คือเอาอันนี้คือหลักหน่วยใช่ไหม905 เนี่ยเราก็ตอนก่อนออกเราก็ไม่รู้จะออกอะไรใช่ไหมฮะ เราก็เอาหลัก 10 มาใส่ตั้งแต่0 1 9 เลยนะครับ คือ 09 00 05 19 10 15 29 20 25 เรื่อยไปจนถึง 99 90 95 นะครับ มันก็ถูกตรง 19 ใช่ไหมครับ ก็ทั้งหมด 196 งวดนะครับ 196 งวด 7-8 ปีที่ผ่านมาหลุดไปงวดเดียวนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ทำ2ตัวบนได้ 30 ชุด ส่วนงวดวันที่ 2 พฤษภาได้ 027 จะมาหรือไม่ผมไม่ประกันนะครับ แต่ดูข้อมูลแล้วมันก็น่าจะมานะฮะน่าจะมานะครับเพราะมันหลุดไปงวดเดียวนะครับ นี่คือหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งนำเสนอโดย YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ก็ใครสนใจก็ 0877194780 นะครับผมขายลอตเตอรี่ใบละ80ด้วยนะครับ ใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่ใบละ80นะครับ ก็ฝากซื้อได้หรือท่านจะซื้อเองก็ ท่านจะซื้อเองครับผมจะสมัครให้สมัครฟรีนะครับไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับ แถมเผลอๆอาจจะได้ค่าแนะนำนะครับค่าแนะนำค่าขยายเครือข่ายด้วยนะครับ ถึงใบละ คู่ละประมาณ สมมติว่าสมัครคู่ละประมาณสัก5คู่ประมาณ20 บาทนะ5คู่ประมาณ20 บาท นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือหลักหน่วยบนนะครับ ใครสนใจซื้อลอตเตอรี่ใบละ80นะฮะวางแผงแล้วนะครับ ลอตเตอรี่นี่เราไม่ได้ส่งถึงที่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นอยู่ในแอปอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าท่านจะซื้อเองนะครับ ถ้าสนใจใบละ80จะซื้อเองก็ ท่าน ส่งเลข เบอร์โทรศัพท์ นะครับเลขบัตรประจำตัว เลขในบัตรประจำตัว13หลักนะครับแล้วก็ธนาคารของท่านใช้ธนาคารอะไรผมจะสมัครให้นะครับ แล้วท่านก็เข้าไปยืนยันตัวตนเองแล้วก็ เอาตังค์เวลาท่านจะซื้อก็เอาตังค์ โอนตังเข้าไปใน แอปของบริษัทในธนาคารของบริษัทแล้วเข้าซื้อได้เลยนะครับ ใบละ80 บาท เวลาถูกนะครับบริษัทจะโอนเงินให้นะครับท่านไม่ต้องไปขึ้นเงินที่ไหนนะครับ บริษัทโอนเงินให้เลยบริษัทตรวจให้เลยนะครับ คือบริษัทโอนเงินให้ตั้งแต่ รางวัล ข้างเคียงรางวัลที่1ถึงเลขท้ายนะโอนให้หมดแต่ถ้าเป็นรางวัลที่1นี่ บริษัทก็จะเอารถมารับท่านนะครับ ใบจริงที่บริษัทเก็บไว้ไปขึ้นเงินที่กองสลาก นะครับ เพราะท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคสวัสดีครับนี่คือหลักหน่วยบน3ตัวนะครับ ย้ำอีกทีหลักหน่วยบน3ตัวทำเลข2ตัวบนได้30ชุดนะครับรวมเบิ้ล30ชุดรวมเบิ้ล ยกตัวอย่างเช่นงวดวันที่2พฤษภา2พฤษภาที่จะถึงนี้หวยออกวันที่2พฤษภาไม่ได้ออกวันที่1นะครับวันที่1เป็นวันแรงงานนะครับ วิธีทำก็คือว่าเอาเลข3ตัวไปวางที่หลักหน่วย ใส่หลัก10ไป10ตัวเลยฮะตั้งแต่0 0 02 07 10 12 17 20 22 27 30 32 37 ไล่เรื่อยไปนะฮะ 80 82 87 90 92 97 มันจะได้ 30 ตัว ถ้าหลักหน่วยอยู่ใน 3 ตัวนี้ถูก 100% นะครับ โอเคนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel สนใจโทร 0877194780 สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับ